ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ หลังจากที่ หลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะคุณนกก็จะ ทำคลิปเกี่ยวกับ หิมะนะคะ มา เล่า เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหิมะ มา เล่ามาพูดคุยเกี่ยวกับ อากาศที่หนาวเย็นของประเทศสวีเดนนะคะ หลายๆท่านก็คงจะเบื่อแล้วใช่ไหมคะ ก็เราก็มาเปลี่ยนเนาะจากคลิปหิมะนะคะ เล่ามาพูดคุยกันเนาะ ว่าการที่คุณนกได้เข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดนเนี่ยคุณนกมาอย่างไรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยเราจะมีประเด็นคนต่างด้าวนะคะ คนหลบหนีเข้าเมืองมาเป็นแรงงานเถื่อนตอนนี้ประเทศไทยนี่ เป็น อันดับต้นๆของ ทั้งเอเชียเลยนะที่ว่า กลุ่มกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะคะที่ลักลอบมามา เป็นแรงงานเถื่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็กฎหมายไทยรัฐไทยก็ จะให้ จะให้เป็นบัตรเนาะบัตรเหลือง อันนี้คุณนกก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเมืองไทยเพราะว่าคุณนกไม่ได้อาศัยอยู่เมืองไทยนานแล้วเนาะ ก็เป็นเวลาเกือบ จะยี่สิบปีแล้ว ค่ะ การที่รัฐบาลไทยนะคะจะออกบัตร เหลืองให้กับ ต่างด้าวนะคะที่ได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยหลายสิบปีนะคะบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยเนาะ ประเทศไทยเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะหวง หวงบัตรประชาชนหวงสัญชาตินะคะคุณนกก็ไม่เข้าใจเนาะอันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลตอนนี้คุณนกก็จะมาพูดเลยนะคะว่าการที่คุณนก กว่าจะมาถึงณจุดๆนี้นะคะมาอาศัยอยู่ทางแถบยูโรปาคือประเทศสวีเดนนะคะ คุณนกมาอยู่ ใช้เวลาเท่าไรกี่ปีกี่เดือนถึงจะได้บัตรประชาชนถึงจะได้สัญชาตินะคะเป็นคนของประเทศสวีเดนทุกท่านก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคุณนกเป็นคนสองสัญชาตินะคะเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย เชื้อชาติไทยสัญชาติสวีเดนนะคะคุณนกสามารถที่จะไปอาศัยอยู่ประเทศไทยกลับไปอาศัยอยู่ประเทศไทยก็ได้สามารถที่จะอยู่ประเทศสวีเดนอย่างถาวรก็ได้นะคะเพราะว่าคุณนกเป็นคนสวีเดนแล้วนะคะ คือ โอนสัญชาติแล้วนะได้สัญชาติแล้วนั่นเองนะคะอ่าตอนนี้ก็จะมาพูดเลยนะคะว่า กว่าที่จะมาได้บัตรประชาชนกว่าที่จะได้วีซ่าถาวรกว่าที่จะมาได้สัญชาตินั้น เป็นมาอย่างไรคลิปคลิปคลิปนี้จะมีคำตอบคุณนกจะพูดเลยนะคะ คุณนกนะคะ เดินทางเข้าประเทศสวีเดนครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะครั้งแรกในชีวิตที่ ออกบินออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกที่ใช้สายการบินนะคะ ครั้งแรกหมดเลยนะคะ ก็ บินออกนอกประเทศครั้งแรกแล้วก็ ใช้สายการบินครั้งแรก นั่นก็คือสายการบินของ ประเทศประเทศหนึ่งที่กำลังสู้รบกันอยู่นะ เนาะ ก็มาในนามนักท่องเที่ยวสามเดือนนะคะ คุณนกนี่แต่งงานนะคะ มี อดีตสามีเป็นชาวสวีเดนนะคะ ก็เลยทำวีซ่าสามปีทดลองมาก่อนนั่นก็คือ อันนี้ทุกคนก็จะต้องเป็นแบบนี้นะคะสามเดือนนะคะ บางคนก็จะทำมาหกเดือนแต่ในวันนั้นนะคะ อดีตสามีเขาก็ทำการบัตร วีซ่าท่องเที่ยวนะคะสามเดือนนะคะ ก็ระหว่างที่มาอยู่สามเดือนนะก็ทำอะไร เราไม่เป็นภาษาสวีเดนเลย svenska นี่ไม่นะ ก็เก็บแบร์เนาะเก็บแบร์เสร็จ ลูกสีดำเสร็จแล้วก็มาเก็บ lingon เก็บ lingon เสร็จก็ ตอนนี้ก็มันจะ ระยะเวลาของการผลไม้มันออกนี่ระยะเวลาสามเดือนนี่นะหลังจากเก็บแบร์สีดำเสร็จก็เก็บลูกแบร์สีแดง lingon หลังจากนั้นก็จบนะคะไม่มีละปีนภูเขาไปเก็บผลไม้ป่าไม่มีละ ก็มันก็ครบพอครบสามเดือนใช่ไหมคะ อดีตสามีเขาก็ เลย ทำ ทำวีซ่าต่ออีกสามอีกสามเดือนโดโดยไม่ต้องกลับนะคะทุกท่านต้องเข้าใจนะคะ การทำต่อวีซ่านี่สามารถต่อที่ประเทศสวีเดนได้เลย เพราะว่าประเทศสวีเดนเราก็มีสถานทูตไทยเนาะก็ทำการต่อวีซ่าให้กับคุณนกอีกสามเดือน ก็เป็นหกเดือนก็เลยได้อยู่ต่ออีกอยู่ต่ออีกสามเดือน ส่วนผู้หญิงไทยที่มาด้วยกันน่ะเขาไม่ได้ทำวีซ่าเขาทำวีซ่ามาแค่สามเดือน แต่เขาไม่ได้ทำตั๋วเปิดใช่ไหมคะเพราะเขาไม่รู้ใช่ไหมคะ เขาก็พอครบสามเดือนเขาก็บินกลับไป ส่วนคุณนกไม่ได้บินกลับก็อยู่ต่อ ช่วงอยู่ต่อนี่แหละค่ะก็ ก็เที่ยวอย่างเดียวเอาไปตกปลาบ้างอะไรก็ชีวิตประจำวันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอ หลังจากนั้น พอครบ หกเดือนนะคะก็เลยบินกลับ บินกลับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ พอลงเครื่องปุ๊บอดีตสามีก็ พาไปพาไปทำไปต่อวีซ่าเลยนะ ก็ไปทำวีซ่า ไปทำวีซ่าสองปี หรือเรียกอย่างวีซ่าถาวรสองปีนะแต่ไม่ได้วีซ่าตลอดชีพตลอดชีพนะคะ เป็นวีซ่าถาวรสองปี พอได้ก็ ลงเครื่องแล้วก็ไปเลยเนาะไปเสร็จปุ๊บก็ รอประมาณหนึ่งเดือน เออ รอประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็วีมันก็ออกเลยใช่ไหมคะว่าสถานทูตของสวีเดนที่เมืองไทยนะที่ถนนสุขุมวิทนะ ซอยซอยสามหรือซอยสี่นี่แหละ สุขุมวิทซอยสามหรือซอยสี่นี่แหละ เขาก็ออกให้เลย อดีตสามีเขาก็ตกใจเฮ้ยวีซ่าออกแล้วเหรอฉันยังไม่กลับนะ ฉันจะต้อง อยู่ให้ครบสามเดือนคือเขา คือเขาทำวีท่องเที่ยวไปใช่ไหมคะ ไปสามเดือนเขาก็ต้องการที่จะอยู่ให้ครบสามเดือนเขาก็บอกเขาไม่ไป เราก็บอกว่าเออมันไม่มีปัญหาเนาะถึงวีมันจะออกสองสองปีเนาะเราก็สามารถที่จะอยู่ถึงครบสามเดือน อดีตสามีเขาก็เลย อยู่ครบสามเดือนนะคะ ช่วงนั้นเราก็ไปท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ แล้วหลังจากนั้น บินกลับมา บินกลับมาก็มาอย่างเงี้ยก็ใช้ บินกลับมาก็ได้วีซ่าสองปีแล้วเนาะ พอมาเสร็จปุ๊บ อดีตสามีก็พาย้าย ย้ายจากเมืองเมืองไอ้ฟอกเกนเคอร์นะคะ เมือง ทางภาคเหนือนะคะ ก็ย้ายมาที่ซันวิเกนนะคะ เพราะว่าซันวิเกนเป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญนะคะ เป็นเมืองค่อนข้างที่ ไม่ไม่ใหญ่ไม่โตพอดีพอดีคุณนกก็ใช้ภาษาไม่ค่อยจะถูก เป็นเมืองที่พอดีพอดี แล้วก็มันเป็นเมืองที่มันมีโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสำหรับที่ให้คนต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะคนประเทศไหนๆถ้าเข้ามาอาศัยอยู่ ในประเทศสวีเดน แล้วก็อยู่ในเขตเมืองของซันวิเกนจะต้องไปเรียนหนังสือภาษาสวีเดน นี่คือกฎหมายเขาบังคับอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ทุกคนที่เข้ามาอยู่ประเทศสวีเดนจะต้องพูดภาษาเดียวกัน นั่นก็คือพูดภาษาสวีเดนนะคะ เขาก็เลยต้องมีโรงเรียนสำหรับคนต่างชาตินะคุณนกก็เลย คุณนกได้วีซ่าสองปีแล้วนะคะคุณนกก็เลยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ครั้งแรกเลยมาเสร็จปุ๊บอดีตสามีก็พาไปทำบัตรประชาชนเลย นี่คือกฎหมายของประเทศสวีเดนนะคะ ทุกท่านเข้ามาฟังคลิปของคุณนกแล้วจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ จะได้เอาไป คิดนะคะ คิด แล้วก็มาเปรียบเทียบระหว่าง แถบยูโรป้าเมืองประเทศอีกเนาะ เขาก็มีกฎหมายอยู่แล้ว เมื่อได้วีซ่าสองปีก็สามารถทำบัตรประชาชน คุณนกก็เลยไปทำบัตรประชาชน บัตรประชาชนตอนนั้นนะคะ ที่เกือบยี่สิบปีจะต้องไปทำที่ ไปทำที่ธนาคาร <laughs> เนี่ยจะใช้ภาษาไทยก็ไม่ค่อยจะนั่นแหละ ไปทำที่ธนาคารแล้วก็มีการเสีย เสียค่า ค่าธรรมเนียมเหมือนประเทศไทยเราอะเวลาเราไปทำบัตรประชาชนเราก็เสียค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะที่นี่ก็เสียค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้บัตรประชาชนมา ได้บัตรประชาชนได้เลขได้เลขสิบสองหลักนะคะสิบสองหลัก เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ เท่ากับมีบัตรประชาชนเป็นของเป็นบัตรประชาชนของสวีเดนแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไปทำเรื่องติดต่อเรียนเรียนภาษาสวีเดนนะคะ คุณนกก็ ไปเรียนภาษาสวีเดน หลังจากนั้น พออยู่ครบสองปีใช่ไหมคะ อดีตสามีก็เลยพาไปที่อุปซอลาไป ต่อวีซ่าถาวรนะคะ เนาะไปต่อวีซ่าถาวร ก็ตอนนี้ก็เกิดความกังวลว่าจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะ การออก คันขอ วีซ่าถาวรมันจะขอได้ง่ายมาก ผลปรากฏว่าผลสรุปออกมาแล้วก็คุณนกก็ได้นะคะ ได้วีซ่าถาวรตลอดชีพคือไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปต่อแล้ว ตอนแรกทุกท่านต้องเข้าใจนะคะ ตอนแรกก็ทำวีซ่าท่องเที่ยวก่อนสามเดือนหกเดือน ครั้งที่สองก็ทำวีซ่า ถาวรสองปีใช่ไหมคะตอนนี้พอจบสองปีก็มาทำวีซ่าถาวรคือตอนนี้ก็ คุณนกก็ได้มาตอนนี้คุณนกก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องไปต่อแล้ววีซงวีซ่าพ่อเราได้ใช่ไหมคะเป็นวีซ่าถาวรตลอดชีพแล้วใช่ไหมคะ พอหลังจากนั้นก็ พอได้วีซ่าตลอดชีพแล้วใช่ไหมคะก็ บิน บิน บินกลับมาเมืองไทยบินกลับเมืองไทยก็มาอยู่เมืองไทยนี่คิดถึงนะอดีตสามีก็เข้าใจก็ทำเรื่องให้กลับมาที่ประเทศไทยก็ทำเรื่องมาสองสองสองเดือนครึ่งสองเดือนครึ่งก็มาอยู่กับลูกคิดถึงลูกคิดไหมทิ้งลูกใช่ไหม ก็ หลังจากนั้นก็ คุณพ่อก็เสีย เล่าแบบเร็วๆเนาะอันนี้จะเล่าแต่ว่าการทำวีซ่าก็แล้วกัน อดีตสามีก็เลยเปิดไฟเขียวให้พาลูก เดินเรื่องเอาลูกเลยคุณนกก็เดินเรื่องลูกเสร็จปุ๊บก็ทิ้งลูกไว้กับพี่สาวที่กรุงเทพใช่ไหมคะแล้วตัวเองก็มา บินกลับมา บินกลับมาแล้วก็ พอ มาอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งลูกก็บินตามมาหลังนั้นจากนั้นก็ มีการหย่าขาดกับอดีตสามีคุณนกก็ย้ายมาอยู่ที่ซันมิเกน มาอยู่ที่ซันมิเกนก็ จากได้วีซ่าถาวรเลยใช่ไหมคะกฎหมายเขาก็ กฎหมายเขาก็มีให้อยู่แล้วว่าถ้าคุณได้วีซ่าถาวรแล้วคุณอยู่ครบห้าปีใช่ไหมคะคุณสามารถที่จะขอสัญชาติได้คุณนกก็เลยยื่นขอสัญชาตินะคะขอสัญชาติเป็นชาวเป็นชาวสวีเดน ยื่นทั้งคุณแม่แล้วก็ยื่นทั้งลูกเลยนะคะเออคุณนกเล่าข้ามนะครับตอนที่คุณนกได้วีซ่าถาวรแล้วใช่ไหมตลอดชีพพอลูกชายทำเรื่องลูกชายก็ได้วีซ่าตลอดชีพตามคุณแม่นะคะที่กฎหมายของประเทศสวีเดนนะคะถ้าคุณแม่ได้อะไรลูกก็จะได้ตามลูกจะได้สิทธิ์ตามเมื่อคุณนกได้วีซ่าถาวรใช่ไหมคะตลอดชีพลูกเขาก็ทำ ทำวีซ่าที่ประเทศไทย ที่บินตามคุณแม่มาเขาก็ได้วีซ่าถาวรเลยตลอดชีพเลยนะคะหลังจากนั้นพออยู่ครบห้าปีเราก็ทำเรื่องยื่นขอสัญชาติเป็นคนสวีเดนนะคะเราก็ยื่นขออยู่ใช้เวลานานเท่าไหร่คุณนกไม่ทราบในที่สุดคุณนกก็ได้นะคะได้สัญชาตินะคะเป็นชาวสวีเดนลูกก็ได้ตามคุณแม่นะคะคือทำพร้อมกันเลยนะคะนี่คือกฎหมายของประเทศสวีเดนนะคะ คือกฎหมายก็จะมีอยู่คุณสามารถมาท่องเที่ยวสามเดือนหกเดือนและคุณก็ สามารถที่จะ ไปต่อวีซ่าต้องผ่านสามเดือนหกเดือนก่อนนะคะวีซ่านะคะแล้วก็มาทำวีซ่าสองปีได้วีซ่าสองปีแล้วก็คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้บัตรประชาชนได้สิทธิ์เรียนภาษาสวีเดนนะคะเนาะ และอย่างนั้นพอครบสองปีคุณก็ไปต่อวีซ่าถาวรพอได้วีซ่าถาวรตลอดชีพใช่ไหมคะสามารถที่จะอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นคุณก็ยื่นขอสัญชาตินะคะเขามีกฎหมายของเขา step step เลยนะคะ ครบสองปีทำวีซ่าถาวรพอทำวีซ่าถาวรเสร็จอยู่ครบห้าปีก็ยื่นขอสัญชาติเนาะนี่คือประเทศทางแถบยูโรปาโดยเฉพาะประเทศสวีเดนนะคะอันนี้คือประสบการณ์ของคุณนกนะคะคุณนกก็เลยเล่าได้เป็นฉากๆนะเพราะสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในความทรงจำของเรานะคะ ก็เนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะประเทศสวีเดนนี้เขาก็มีกฎหมายรองรับอยู่ให้ ผู้คนที่เข้ามาอาศัยอยู่ประเทศสวีเดนอยู่กี่ปีกี่เดือนถึงจะได้สิทธิ์มีบัตรประชาชนมีสิทธิ์ได้วีซ่าถาวรมีสิทธิ์การขอสัญชาตินะคะมัน เป็นเรื่องที่ว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเลยสาเหตุที่ประเทศทางแถบยูโรปาเขาให้สิทธิ์กับผู้อพยพเพราะว่ามันเป็นการง่ายนะคะทุกท่าน ทุกท่านเอาคุณนกจะพูดเลยนะคะการให้บัตรประชาชนผู้คนที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศเนี่ย มันเป็นการที่ดีนะคะเพราะเราจะได้ทราบจำนวนของแต่ละบุคคลนะคะที่เข้ามาเนาะเดี๋ยวคุณนกจะมาพูดคลิปต่อๆไปกันแล้วกันตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำแค่สิบ สิบกว่านาทีนะตอนนี้ก็จะยี่สิบคุณนกยังไม่ทำถึงยี่สิบเลยค่ะเพราะว่าถ้าทำเรื่องนานก็บางคนเข้ามาฟังแล้วอาจจะเบื่อหน่ายเนาะแต่คลิปคลิปนี้คงไม่เบื่อนะคะเพราะหลายๆท่านคงยังอยากจะทราบว่าประเทศทางแถบยูโรปาเนี่ยเขาให้สิทธิกับผู้อพยพอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวคุณนกจะมาพูด คลิปต่อๆไปนะคะว่า มันดีอย่างไรสำหรับที่ประเทศทางแถบยูโรปาเขาให้สิทธิ์กับผู้อพยพนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคุณนกต้องขอ ขอบคุณทุกพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ